สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าครัวทำต้มจืดกันนะคะ ต้มจืดฟัก หมูสับ หมูบะช่อนี่ค่ะหมู แล้วก็เห็ดหอม เดี๋ยวเรามาตำสามเกลอก่อนนะคะมีพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเรามาตำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาหมักหมูกันก่อนค่ะ ตำสามเกลอหมักหมูสับกัน รากผักชี ใช้ครกหินตำก็จะแหลกเร็ว แหลกแล้วค่ะ ก็กระเทียม ยังไม่ต้องใส่หมดเยอะ โคกหินมันดัง ใช้โคกหินแป๊บเดียวก็แหลกแล้วค่ะแหลกแล้วค่ะ แหลกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำการหมัก หอมมากหอมสามเกลอ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปนิดหน่อยค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวป้านิดก็จะปั้นก้อนนะคะ ทำต้มจืด ตอนนี้เครื่องต้มจืดฟัก ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มกัน <coughs> มีเห็ดหอมค่ะ หมู ที่เราตำสามเกลอผสมเมื่อกี้ป้านิดก็ปั้นแล้วนะคะ แล้วก็ใบผักชี เกลือเม็ด จะใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ เครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วขาวค่ะ มาค่ะเรามาต้มกันนะคะ มีเครื่อง ใส่เกลือเม็ดลงไปค่ะ เห็ดหอม หมูบะช่อที่เรา ตำกับสามเกลอแล้วก็ปั้นก้อนค่ะหอมมากค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมเราก็ต้มน้ำร้อนก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ฟักแฟงลงไปเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ เติมซอสปรุงรสลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรสนิดนึง ปิดฝาให้เดือดก่อนนะคะ โอ้ย หอมฟุ้งเลย นี่ค่ะ ฟักเราก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมาก เห็ดหอมเราต้มน้ำทิ้งแล้วก็ล้างหลายน้ำแล้วแต่สีเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะเห็ดหอมแห้ง ถ้าเห็ดหอมสดจะไม่เป็นแบบนี้ ก็ใส่ วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้น น่ากินมาก ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ น่ากินมากๆ เลยค่ะทุกคน มากินข้าวกับป้านิดนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้น เห็ดหอม หมูบะช่อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ